นี่คือวิธีแก้ 5 กรรม ลองไปฟังกันค่ะ ข้อที่ 1 กรรมด้านสุขภาพ ผู้ที่มีอาการป่วยทางกาย ไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆ อุบัติเหตุ หรือถูกทำร้ายร่างกาย วิธีบรรเทากรรมคือ ให้ตั้งสัจจะรักษาศีลข้อที่ 1 ให้เคร่งครัด อาจจะอธิษฐานขอกินเจสัก 3 เดือนหรือ 6 เดือนร่วมด้วย แล้วอาการป่วยจะดีขึ้น 2. กรรมเรื่องการเงิน หากเงินไม่พอใช้ โดนโกง โดนขโมย ลำบากในการหาเงินมาก ให้คุณเนี่ยรักษาศีลข้อที่ 2 ให้เข้มงวด อย่าลักอย่าเอาของคนอื่น และให้หมั่นทำทานด้วย จำไว้นะคะ ยิ่งไม่มียิ่งต้องทำ ข้อที่ 3 กรรมความรัก เจอแต่คนเจ้าชู้หลอกลวง เจอแต่ปัญหามือที่ 3 ให้เราตั้งสัจจะรักษาศีลข้อ 3 ให้มั่น ใครชั่วกับเราก็ปล่อยมันไป ปล่อยให้เขาเดินไปตามทางของเขา ส่วนเราศีลข้อที่ 3 ต้องรักษา ข้อที่ 4 ค่ะ กรรมเรื่องการงาน โดนเอาเปรียบมีแต่คนคอยขัดแข้งขัดขา ไม่เป็นที่รักในเพื่อนร่วมงาน วิธีแก้คือให้เราสั่งสมบารมีเรื่องสัจจะบารมี รักษาศีลข้อที่ 4 คือให้เป็นคนพูดจริงทำจริง เป็นคนที่เจ้านายและลูกน้องเชื่อใจได้ เมื่อมีสัจจะบารมีแล้วเนี่ย หน้าที่การงานจะเติบโตไวมาก ข้อที่ 5 กรรมเรื่องปัญญา เป็นคนมีปัญญาน้อย โง่ไม่ทันคน เรียนรู้ได้ช้า ไร้ไอเดีย IQ ต่ำ ต้องตั้งจิตถือศีลข้อที่ 5 คืองดจากสุราและยาเสพติดทั้งหลาย ข้อนี้คือเครื่องประกันปัญญา เวลาในชีวิตเหลือน้อยลงทุกวัน อย่าประมาทในการใช้ชีวิต ศีลต้องรักษา ภาวนาต้องมีวินัย 2 ตัวนี้เนี่ยขาดไม่ได้ ส่วนทานถ้ามีโอกาสมีกำลังให้ทำ เพราะอานิสงส์ของทานทำให้เรามั่งมีสุขสบายในทางโลก ในโอกาสนี้ดิฉันอยากจะเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมโครงการอิ่มบุญอิ่มความรู้ครั้งที่ 6 โครงการนี้จะนำรายได้ส่วนหนึ่งไปบริจาคซื้อโลงศพให้แก่ศพอนาถา โดยท่านสามารถร่วมกี่บาทก็ได้ และรับอี book ไป 2 เล่ม ใครสนใจร่วมโครงการให้ทัก inbox มาว่า อิ่มบุญ มาร่วมโครงการกันเยอะๆนะคะ และขอให้แชร์คลิปนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้มาร่วมโครงการด้วยกัน ดิฉัน Mytime คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ